สวัสดีครับผมปอกที่เก่าครับทางช่องคนไกลบ้านออนเดอะวีครับ เงินเดือน YouTube ออกว่าสิพา ว่าสิซื้อเป็ดเลี้ยงลูกพี่มื้อนี้สิมาหาเลาะซื้อเป็ดก่อน
นี่ไผจะขายเป็ดป่ะครับบ้าน
ฮะ
นี่ไผขายเป็ด
ไก่ง่วงเอ้ยไปถามไก่ง่วงก็ได้เพิ่นสิมันเครือข่ายเดียวกัน
ปลาไก่งวง
บ่บ่บ่ไปรอรอถามเพิ่นมาไป ไปไปเพิ่นฮู้เพิ่นต้องฮู้ไป
ย่างเข้าไปได้ป่ะครับ
ย่างไปแล้วไป
หมาคือบ่สวม
ย่างไปย่างไป จะไปก่อน
ปลาหมาก็ตัวใหญ่แท้
<laughs> จะไป
กล้าเร็ว กล้าหมาตัวใหญ่ปะเนาะ
เอา ไปย่านหยัง มีมีเป็ดขายบ่ครับ มีมีเป็ดขายไหมครับ ครับ
ครับผม
มันบ้าน
บ้านหลังไหนมันขายเป็ดครับ ไปไกลป่ะครับ
โอ้ย บ้านที่มีโรงสี บ้านซื้อเราซื้อว่าจังไดครับ
ยายยายนี่ตาแสงป่ะครับ
ยาย ยายนี่ยายนี่ อ่างเราได้นี่ ถามเด็กน้อยก็ได้
อืมนี่ถามผู้นี้
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมันต้องโห่มันไปเล่นเก็บ
นี่นี่
<laughs> อำ เพื่อนไหนมีโรงสี
เพื่อนนะครับ
ฮะ
แม่ครับไป
ตรงไหน
ตรงนั้น
ตรงไปยังไงมันเป็นทางตันนั่นน่ะนะ
โอ้ยอยู่นะฮัน
อ้อม
ฮะ
อยู่ทางนั้นนี่นะ
เนี่ยนะ
เออ
พาไปได้ไหม
ได้
ไปเด็กหน่อยพาไปด้วย รอใจเด็กหน่อยจะเสียกับน้องมันนะ
มันบ่มีเงินจักบาท
โอ้เด็กจาง โอ้เด็กจางเด็กหน่อยว่าไปหาเปลี่ยน บอกลูกพี่เลย
โอ้เนี่ย
โอ้นี่นี่นี่
เออ
งานมีลงสี อ่ะจอด
จอด
จอดจอดเก็บเงินค่าสีข้าวกระสอบละสิบบาทไป ไปไหนไปไหน ขอบคุณมากโอ้สวยสวยสวยสวัสดียังสวัสดียังสวัสดียังขอบคุณครับขอบคุณครับยังใกล้ๆเราสิไปอยู่
อ๋อครับครับครับไป
บ้านยายนี่บ่มีบ่
บ่มีครับผมก็ถามมาเพิ่นก็ว่ามาบ้านหลังนี้ล่ะบ้านมีโรงสีผมตามอยู่พุ่น
ไปเลี้ยงหาลูกมันก็ได้
ไปน้ำย่ายไปน้ำย่ายบ้านนี่
ครับขอบคุณนะครับ
เราหูบ่ล่ะว่าเฮาเราเฮาสิไปน้ำเรา ฮะ เราหูบ่ล่ะว่าเฮาสิไปน้ำเรา แม่นบ่
เอาเฝ้าเฝ้าต้องมานี่
เราก็
เขาจะถือ
เราคือจังบ่ว่าจังไดก็พอ
มันสวยๆเลยดิ
โอ้ย เราคือเสียบ่แม่นเราหูหนอ
อ่า
โอ้เป็นแต่มีเปียดอยู่เด้เนาะ อีหยัง
ใช่เหรอก็ไปเห็นเราก่อน
นาน นาน้
นี่โอ พอดีเลย
ถูกต้องแล้วถามถึงเงื่อนเลยบ้านนี่
ว่าได้ไปไกล
บ้าน เออมามามา ค่อยว่าแล้วลักษณะแบบนี้มันส่งสิมีเป็ดขาย
นี่ว่าแบ่พุ่น
บ่โอ้ย
ตายแบ่น้ำบ่
จักหมู่บ้านแล้วเขาผ่านมา
สี่ห้าหมู่บ้าน
สี่บ้าน กว่าจะได้เป็ดครับ
โทรหาแม่นาน
เฮ้ยหมา หมาหมากัดบ่ครับ
บอ
กัดมันก่อนตัว
หืม ไปใส่มึงตัวเป็ดอยู่ใส่ครับ ใส่ตัวเป็ดอยู่ใส่
ไม่คายเอามานั่นก้อนนั่น
นี่คือหมู โอ้ยถูกต้องแล้วมาถึกมองแล้ว อือ
เออมาซื้อเป็ดบ่ต้องถามหรอก
บอกมันเนี่ย
เด็เป็ดนี่
บอ ส
เด็
บอสของแท้
เป็ดเป็ดเป็ด
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบขีด
โลละร้อย
โลละร้อยเอาจัดมา ตัวหน่อยสุด
ห่วย ตัวนี้ดีตัวน้อยสุดน่ะ
ไปเอาตัวนี้ก็ได้เอาเอาตัวนี้เราไปอาลาไปลุงพี่กินนะ
บ่ดีบ่
น้อยสุด
เอามีหือกระต่าย
นี่กระต่ายกับมี
อืม อืมโอ้พี่นี่รุ่นนี้อีก
อืม
ตายเบิด
บ้านนี้อันอยู่ในหนองนี่เลี้ยงหยังเนี่ยครับนี่
บ่ได้เลี้ยงหยัง
ตัวนี้ละ
บ่ ลึกบ่น้องลึกบ่นี่
แล้วซื้อไปโคผู้ใด
โอ้
กำขาไปยังครับ
โอ้บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ
เออกำปี
อันนี้บ้านบ้านเขามาเคยเขามาอยู่นอกทงบ่หรือมันเป็นหมู่บ้านแล้ว
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านแล้วแต่แต่ว่าเขา
อยู่หน้านี่
ฮะ
เป็นหมู่บ้านหมู่เจ็ดเขตหมู่เจ็ด
อืมบ้านหยังก็ลานาลา
บ้านนาลาควาย
นาลาควาย
จ้ะ
อืม มันผมว่ามันบ่แม่นหมู่บ้านนึกว่ามันเฮามาอยู่ไร่อยู่นาแหม
อยู่หน้าแหละนี่ก็หมู่บ้านเขาแหละ
อ๋อ
อยู่หน้าอยู่นี่
อยู่นาแต่ว่าอยู่นี่มันก็เริ่มเป็นหมู่บ้าน
เออเริ่มเขาเขาย่อยออกมา
อ๋อ
หมู่เจ็ดเลย
หมู่เจ็ดผู้ใดมีเป็ดมานี่เด้อครับบ้านบ้านนาลาดควายไปถามหาบ้านผู้ใดก็
จ้า ลาตี
บ้านลาตีครับเข้ามาหมู่บ้านแรกเด้อ
บ้านลาตี
ยังขายอยู่เนาะยังมีขายเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะนี่ซุปนี่อีก
จ้า เด้ยังเพาะพันธุ์นี่น้อยขึ้นมานี่
เออตอนนี้อยู่ในนี่มีขายหยังแน่นี่
ขายแบ้ขายท่านขายไปที่
ขายขายแบะขายทานทานกันมีเด้อครับผู้ใดอยากดังโทรมาเบอร์โทร
จ้า เออ แล้วคุณบัวโท
<laughs> บอกเบอร์โทรผู้ใดอยากดังโทรมา
เออ
มาเอาฮอดนี่ก็ได้
อืม
อืม
ขายหมา
หมาหมาพันพร้อมบ่นี่ ขายหมาพร้อมบ่
บ่บ่
<laughs> อุ้ยตัวนั้นลามไว้เด้อพ่อใหญ่หนู
เป็นหยัง
ขายคนท้อง
บ่เป็นหยังจังได๋เพิ่นคือลามไว้ต้องมีหยังจักอย่างแหละเจ้าอย่าไปหาบน <laughs> มาครับมึงสั่งมึงบาดนี่จักโล เอา มึงมึงเขาตัวตัวจับไว้เอาตัวเอาเขามาเล่นกันเอา
เออเอา
เออถ้าผู้ใดถือกถ้าเขาถือกเขาเสียเอาเป็ดไปฟรีเอาวะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหมอให้หมอจับก่อนให้หมอจับก่อน
แต่บาง เดี๋ยวให้ให้คอยจับก่อน
เอาเอา
สามโลกว่า
เอากลัวตัวไหนมันกลัวมันหลายเลยตัวว่าแบบนี้ตัวเอาเปรียบเขาได้นี่ <laughs> เอาหา
สามโล
หาร้อยสิบ
เอาเอาไก่เคี้ยก็ได้เอาให้สองแต้มเอา
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งสามโลห้าขีดเอามึงเขาจับมึงมาเนี่ย
เอาจ้าจ้าบึงบัดเอา แล้วมันเกินเหรอเจ้าเพิ่มเงิน
บ่เกินสามรถสาม
บ่ถึงบ่ถึงสองบ่ถึงสามโลเอา
บ่เกินสามรถสาม
บ่ถึงสามโลข่อยว่าบ่ถึงสามโลเอาไปสั่งมาเจ้าไปกับหมอมันสิโกงเอา <laughs> ไป ไป ไปสั่งไปสั่ง บ่เกินสามโลข่อยว่าบ่ฮอดสามโลซ้ำเอา
ฮอด
อีหลี
สามรถสาม
สามโลมันหนักกว่านี้
เออขอถามคือเจ้าเป็นนักข่าวบ่
อืม บ่เด้ครับ
อ๋อเรียกว่าคือเจ้า
<laughs> แต่ว่าเจ้าสิได้ออกออกโทรทัศน์ได้ย่ายมื้อนี้
บ่เขาเรียกว่าเป็นนักของนักข่าวหั้นนะเราอยากไปออกข่าว
ออกข่าวเรื่องว่าเอ้า
เขาก็มีปัญหาหั้นละ
ปัญหา
เรื่องมรดกถกที่นี่ละ
โอ้ยเรื่องมรดกมันบ่ได้เด้อครับ
บ่ก็เรียกว่าลูกหลานเป็นสะดอกซอยยายแหน่
อืมโอ้ยออกสื่อเนาะออกสื่อเอ้าว่ามรดกเกี่ยวกับ จักหน่อย ยายมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเขาโกงที่บ่
บัดนี้ลูกไผบ่ได้จดทะเบียนสมรสบัดนี้
อ๋อ
ลูกชายยายละตายเขาละมาเอาหมดเรือนซานบ้านบ่อ้นยายละบ่มีบ่อนอยู่
โอ นี่บ่บาดนี้เขาก็ย้ายออกมาอยู่นี่บ่
บ่ยายอยู่บ้านเวิน
อ๋อตอนนี้มาอาศัยเพิ่นอยู่บ่ครับโทษเด้อ
เออมาอาศัยน้อง
อ๋อ
พี่น้องอันนั้นก็ บ่อนใดอันนั้นเราก็ย้ายไปเรื่อยๆ
เอาที่ไปที่มานี่เอาเอาจักหน่อยก็ได้เอาเพื่อพี่มีคนเห็นนะครับเกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวกับชีวิตยายเนาะเอา
ยายก็อยากให้คนไปบ่แม่นเรือนยายบ่แม่นมรดกยายแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นเอาหมด
อ๋อ เอาเบิดแล้วเฮาก็บ่มีหม้องอยู่
ก็บ่มีหม้องอยู่ตั้งแต่ลูกชายตาย
อ๋อ
ก็ฮ้ออยู่ไปหาพี่หาน้องบ่ได้ว่าเออเขาให้เขาก็ได้หนีเขาดีเขาก็นั่นก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ยายละบ่มีไผซอยไผสู้เฉพาะว่าผู้ใดว่า มีอันนั้นบ่
อืม อืมฝากเด้อครับฝากเด้อผู้ใดซอยยายได้เนาะอยู่บ้านไหนก็อยู่
อยู่อันบ้านหยังฮ้อ
ยางฮอบอำเภอ
อำเภออ่าท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
อ๋อจังหวัดนครพนมเฮาเนาะ อืมเป็ดบ้านนี่ผู้ใดถึก ก็จะ <laughs> จังหวัดสามโลสาม
สามรถสามเนี่ยรถเป็ดนั่นน่ะ
เป๊ะพอดีเลย
เอ๊ะพอดีแล้วน่ะ
อ้าวคอยบ่ถึกเจ้าของว่าบ่ว่าสามโลเจ้าถึกเจ้าเจ้าถึกบ่
เออ
เจ้าเงินมาจ่าย
ว่าแล้ว
สามร้อยสามสิบเนาะโอเคไปเอาหามไปเอาไป
แต่พอหอมนะเพิ่นก่อน
เอา แถมผักหอมให้อีก
เออคนแถมพอหอมให้
จ้าเอาผักหอมให้นะ
แล้วบ่มีอันนั้นบ่อันนี้ก็ใบบักมี่ไหม
ฮะ
ก็ฮู้ว่ามีเป็ดจ้ะ
โอ้ถามมาสามบ้านหมดครับ
เรารอมาเลย
จ้าเขาอยากได้ก็มาเอา
สืบมา
เอาไปอันทอดกินกับลาบเป็ดนะครับ
อู้แถมพร้อมบ่นี่แถมพร้อมบ่
แถมค่ะ ไปไปไปอยู่วัดเพิ่นนั่นดิ
ใบบักมี่เอาใบบักมี่เอาไปทอด
ยายใส่ใบบะหมี่มันนี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยได้ทั้งเป็ดได้ทั้งแนวลาบ
ไปบักเมี่ยบักหูดหมดนั่นแหละครับ
มันขาดอยู่ได้นี่ผมว่า
ค่ะยังจ้ะ
ขาดตะไคร้
ค่ะตะไคร้ไปเอาเหรอผู้
ใบบักกูด
มัน
ไป
ไม่ใช่เพื่อนแม่ค่ะค่ะ
ครบเลยครบเลย
ถึงโมงแล้วแล้ว
อู้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
มันจะใครเพื่อนไหม
เอาเริ่มซื้อไปแล้วโอ้บ่เป็นหยังดอกอยู่ในคลิปมีอยู่
แล้วก็ไปเอา เงินไม่เพิ่นเลยไหมเงินรถ
ฮะ อยู่ในคลิปผู้ใดอยากได้เป็ดด้วยครับมีหลายอย่างอยู่ อู้บรรยากาศอย่างดีเลย บ้านนาราชควายเขามาบ้านหมู่บ้านบ้านแรกๆเลยสิเห็นเลยครับ
เขามาพระเขามาป้าหมุนป้าหมุนดงเขามา
เออเขามาปั๊บมันสิเป็นเดินกว้างๆอยู่หม่องนี้
ถ่ายเป็ดไปแล้วบ่จ๊ะ
ท้ายแล้วครับท้ายแล้ว
ได้แล้วครับ
ถ่ายไป
แล้วรอคาตาไคร้ก่อน